สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Saber Showdown แล้วมันไม่มีอะไรพิเศษเดี๋ยวคลิปนี้ผมแค่มาเล่นสู้ดวลกับคนหลายคนมีทั้งสู้ปลาฉลามบ้าง แล้วก็แบบเจอคนหลายแบบเลยทั้งคนคิวเยอะคิวน้อย แล้วบางคนคิวน้อยก็เก่งมากเหมือนกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ดูน่าสู้จังสู้กันไหม ปลากับห่าน เปิบเปิบ อยู่เท่าไหร่คนนี้17,000โอเค พอๆกัน Fellow Animal ใช่ข้าก็เป็นสัตว์เหมือนกันอ่ะสวิงให้เขารู้ว่าเริ่มเอ้าแต่เขาสวิงโดนผมอ่ะ โอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ no จีจี <laughs> ฮะเขาพิมพ์เกอร์เกอร์โอ้ no เขาเป็นคนเขียนจูจูสุไคเซ็นเหรอกลับมานี่เจ้าทำกับตัวละครโปรดของข้าอย่างนั้นได้ไง จะไปฆ่าเขาแล้วอ่ะ เขาสู้คนอื่นอยู่ ใครจะชนะ What GG แต่เมื่อกี้เขาโดนตบแล้วทำไมมันมีดีเลยของปลาฉลาม ปลาฉลามมันอ๋อฉันโดนตบเหรอลืมโดน <laughs> แบบหนึ่งผมว่าเช็ค ping ตัวเองก่อนอย่าบอกนะผมอยู่ในเซิร์ฟอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เซิร์ฟ ping ดีๆเลยเมื่อก่อนผมเจอเซิร์ฟแบบ60 50 40 ping นี่บ่อย60มากสุดเดี๋ยวนี้101มากสุดแล้วโอ้ผมขอโทษผมไม่เห็นว่าคุณสู้กันอยู่ ดูซิว่าใครจะชิงบัลลังก์ได้ โอ้อ้อ ดูเหมือนสตาฟจะสวิงไม่โดนหลายครั้งนะ โอ้ my god สตาฟชนะ no บัลลังก์เป็นของผม บัลลังก์เป็น what <laughs> เอ้ย นี่มันบัลลังก์ของผม เปิร์ฟเอ็มเพอเรอร์ของ ผมนี่แหละจักรพรรดินกโอ้ วู้ อ้าว เฮ้ย วู้ เปิมเอ็มเพอเรอร์ มา ไม่มีใครแย่งชิงบัลลังก์ผมได้ไหมใช่ไหมสบายเลย ใครจะแอบ มีคนนั้นแอบโยนดาบอีกแล้ว โอ้โอ โอ้โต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  โต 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 วู้จีจี มา ใครจะมาชิงบัลลังก์มีอีกไหมคาร์ลอส เจ้ามาทำอะไรที่นี่ทำไมเจ้าไม่อยู่ Resident Evil วันนี้จะดวลแล้วเหรอโอเคได้ มา พลังนี้จะเป็นของใคร ดอดอพวก โอ้โนลืมกดบล็อก โอ้ไอ้บันไดอันนั้นมันทำให้สวิงพลาดสวิงไม่โดน จีจี จีจี กูส want seafood กูสอยากกินอาหารทะเล มา อ่ะ กูสขอโทษปลาฉลามมันไม่ใช่ปลา แต่กูสก็จะกินอยู่ดีนะ <laughs> กลับมานี่ กลับมาเลย โอ้ no เอามานี่ จะพักแล้วจะพักแล้วไม่ให้พักหรอก อ่ะ ดึงไม่ได้สำเร็จผล อ้าวดึงวืดอีกแล้ว ผมดึงวืดตลอดเลย เย้ โอ้ กูสหิวกูสไม่ได้กินเลยเมื่อกี้เขาฆ่าตัวตายก่อน กินโกโก้เหรอเอาโกโก้อยู่ไหน โกโก้ตายแล้ว นั่นไงโกโก้ รอเขาสู้กันก่อนดูซิว่าโกโก้จะเก่งแค่ไหนโอ้แล้วเขาใช้ดาบ Black Saber ด้วย มา จงมาให้กูสกินเดี๋ยวนี้โอ้โห วู้ฮู้อ่ะ วู้ มาสิดาดาเจ้าจะต้องมาเป็นอาหารกูสกูสหิว โอ้ ตีตี กูสกินแล้ว <laughs> อะไร โอ้โหโอ้แบบนึงปลาคนนี้เขาโหดกว่าอีกคนนึงเยอะเลย โอ้ จีจี กูสตอนนี้ อ้วนแล้ว <laughs> กูสอ้วนแล้ว อ้าว RIP <laughs> สองคนนั้นตีกันเองแล้วไม่ได้มาตี โอ้ สู้คนนี้ดีกว่าสตาฟเหรอ ดูซิว่าสตาฟกับเคิร์ฟ อันไหนจะได้เปรียบ โอ้ โอ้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  เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วผม ลืมไปว่าผมสู้ดาบหนึ่งในดาบที่ดีที่สุดในเกมนี้ จีจี ดวลกันอีกรอบ ของ อ้าว เปลี่ยนฉากเกมมา ข้าอยู่นี่ เบิบ จะวิ่งให้รู้ว่าเริ่มโอเค โอ้ โอ้ no โอ้ โอ้ no คือ GG ผมแพ้เขา He is the true staff master ปรมาจารย์ staff ของจริง กลับไป staff เซิร์ฟเหมือนเดิมแหละ ปั๊มปั๊มปั๊ม อ่ะเฮ้ยทำไมมันมีฉลามสองตัวแล้วรอบนี้ ถ้ามาเป็นมิตร รู้อยากสันติ กูไม่รู้จักคำว่าสันติ <laughs> โอ้เออบาปกรรม RIP ปั๊มปั๊มปั๊มปาดามปั๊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 มปาดามปั๊ม ฉลามพวกนี้เขาโหด เหมือน President เขาก็รอตีฉลามอยู่ว้าว ผมไม่ได้กะจะมาแจมด้วยแค่จะดู โอ้โหคนนี้เขาสปินเร็วไปถึงไหน ดูเหมือนจากลักษณะนี้ฉลามน่าจะแพ้ผมเดานะดูซิว่าผมเดาถูกไหม อ้อเดาถูก อะไรที่เราทำ มีปัญหากับห่านเหรอ มาได้ ห้อง สวิงให้รู้ว่าเริ่มโอเค วู้โหคนนี้เขาโหด อันนี้เขาใช้สตาฟอยู่นะแต่แค่เป็นแบบ เขาเอาออกมาแค่ด้านเดียว อีก โอ้คนนี้เขาก็โดด ข้ามหัวผมเหรอบังอาจ ห้อง สวิงให้รู้ว่าเริ่ม อ้าว อะ บัดดี้บัดดี้ อาหารต้องการ อาหารทะเล <laughs> เซิร์ฟนี้ lag นิดนึงแน่นอนเลยเพราะผมกด R B แล้ว อินโมชัก <laughs> กินไปแล้ว กินโกโก้กับ เลี่ยมแล้วเราจะมากินคุณด้วย อ๋อดีเลยห่านก็กินมนุษย์เหมือนกันห่านไม่สน โอ้ เอาวะ แบ็คRIP ผม โอ้คุณใส่ชุดแบ็คบัตเลอร์ ว้าวว้าวว้าวเริ่มเลยเหรอ จริงๆผมได้เปรียบเขาเพราะผมใช้ Black Saber อยู่ วู้ GG อยากตีผมอ๋อ ไหนไหนอาทัส เอาเฮ้ยคุณอยู่แค่ในเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งสู้นี่อ๋อ มีคน <laughs> ตอนแรกเข้าเซิร์ฟนี้มายังไม่มีคนสูงๆเลยตอนนี้มี 20,000 กับ 40,000 แล้วมา VIP แล้ว FL เมื่อกี้ ขอเจอหน่อยขอเจอหน่อย นั่นน่ะ FL อยู่ตรงนู้นแล้วอีกคนเอ๊ะโยด้าอย่าเพิ่ง ข้าจะไปสู้ FL เอา สู้กันไหม ห้อง ดาบคู่หลังเหรอไม่ค่อยเจอ โอ้ แค่นี้เขาไม่ค่อยบล็อกกันนะ <laughs> จริงๆผมทำกับแค่นี้ 2-3 รอบแล้วที่ตก อ๋อวีโอ้ มัน double staff เลยเหรอ อ่ะ ดูผมหน่อย ผมไม่รับท้าดวลผมก็ตีแบบปกติก็ได้ โอ้ double staff ต้องมาเจอ staff ปกติดูซิว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องการเลือดก็ต้องการเลือด เขาไม่ยอมให้ แต่เขาเอา double staff มาไม่ใช่แบบเพื่อโดนนะเพื่อแบบมาฆ่าคนเยอะๆพร้อมกัน หลายคนที่ใช้พวกอาวุธคู่ส่วนมากเขาจะชอบใช้แบบตีคนรัวๆอย่างเงี้ยเข้าไปตีเป็นกลุ่มๆเอา KO เยอะๆฟาร์มแต้ม เอ้าเขาโดนคนนั้นแต่เขาไม่โดนผม ผมเสียใจ เขามีปัญหากับห่านเหรอ เขาน่าจะมีปัญหากับห่าน <gasps> Oh my god What in the world คุณสู้ double staff ได้แล้วคุณจะสู้ staff ปกติได้ไหม อ่ะฮะ พีจี คณิตศาสตร์มันไม่สมเหตุผล <laughs> สู้กันอีกมารอบไหมโอเค เมื่อกี้คุณสู้คน ที่เป็น 40,000 ได้นะคุณก็ต้องสู้ผมได้สิเขามี double staff ผมเป็น staff เดียว โอ้ GG สวัสดีจ้ะ จะดวลผมด้วยเหรอได้ เปิบ เอาเป็นหนึ่งคนนี้เขาคิวเท่าไหร่เนี่ยมาท้าดวลผมไม่เห็นด้วยในรายชื่อคิวอ๋อ no เจ้ากล้ามาก ขอ อ่ะเดี๋ยวจะโอเคลองสอนเขาวิธี สู้เดินเข้าเดินออกหน่อยเห็นไหม พอเดินเข้าเดินออกเขาจะตีโดนผม ไหม ดูเนี่ย เพราะอาวุธผมมันมีระยะใช่ไหมถ้าผมเดินออกเรื่อยๆผมจะได้เปรียบ เนี่ยเห็นไหมเขาสวิงพลาด โอ้ ตบได้สวย GG GG อ้าวมาคนนี้เขาติดใจ จริงๆแป๊บนึง เวบูส เดี๋ยวบูสขอไปเอาดาบปกติก่อนโอ้อันนี้มันตก ไกลเหมือนกันอ่ะ เป็นดาบปกติแล้ว น้อง สวิงให้รู้ว่าเริ่ม โอ้ GG เพราะนั้นจริงๆเขาก็พอเล่นเก่งอยู่นะ ผมสังเกต เขาแค่ต้องทำ combo โหดกว่านั้นหน่อย ฝึก combo เขาเนี่ย โอ้สวิงเลยเหรออ่ะสวิงด้วย แล้วก็อาจจะต้อง perfect block หน่อยนิดนึง โอ้สวยงาม เมื่อกี้ผมได้ยิน perfect block ใช่ไหม เนี่ยเขาน่าจะต้องวิ่งมาหาผมเพราะผมกำลังจะตายนอกจากว่าเขาก็กำลังจะตาย เนี่ย เขาให้เวลาผมรีเลือดเยอะเกินไป GG ถ้าคนที่ถอยอยู่ คุณต้องใช้โอกาสนั้นบุกเขามากขึ้น แต่เขาก็ทำได้ดีแล้วโอ้ คนนี้เขาวิ่งไกลเกินไปไหม ใช้ cross guard เหรอ วู้ GG บูสเป็นเพื่อนอ่ะ โอ้คนนั้นเขาท้าดวลผมจากไกลเลยเหรอ เจอ Black Saber วู้ฮู้ What อ๋อคนนี้น่าจะแหลก หรือว่าผมแหลก GG ไม่ยอมดวลกับผมแถมมาตบผมอีก มาดวลกัน <laughs> ผมไม่มีจังหวะโดนคนนี้เลย เอาเฮ้ยอยู่ดีก็มาตีผม คน40,000โอ้47,000แล้วเหรอโอ้ <laughs> อ๋อคนนี้เขาใช้ cross guard นี่ โอ้โอ้ ผมน่าจะตายแล้วรอบนี้ อ้อไม่ตาย GG ที่เหมือนผมเล่นพลาดไปเยอะนะ จริงๆน่าจะตาย ดวลกันแล้ว yes ผมจะชนะคุณ โอ้ no เกือผมโดนฆ่า ผมรู้แล้วว่าเขาสไตล์เล่นคือยังไง ผมรอบสองผมต้องชนะแน่นอน ทำไมบางครั้งคุณก็ตายง่ายเกินไปนะ <laughs> อ้าวโอเคคนนี้ท้าดวลก็สู้คนนี้ก่อน โอ้ จีคนนั้นอยู่ไหน อ่ะ มีด่วน ต้องรับฮะ จี อ๋อดูซิว่าอาทัสจะฆ่าคนนี้ได้อีกรอบไหมเพราะตอนแรกอาทัสฆ่าคนนั้นได้ตอนที่เขามี อะไรอะไอ staff คู่ โอ้ my god อาทัสชนะ VIP ได้แต่ผมชนะอาทัสได้แล้ว VIP ชนะผมได้ มันคืออะไรเนี่ย Rock Paper Scissors เหรอ กรรไกรกระดาษก้อนหินอ้าวะ ผมต้องแก้แค้นให้อาทัส พวกที่เล่นสไตล์หมุนอย่างนี้ สู้ยาก ถ้าพวกเขาเล่นเป็นจริงๆ วู้ GG เสมอแล้วตอนนี้ เรากับ VIP เสมอกันแล้วอ้าวเปลี่ยนฉาก ตาสุดท้ายตอนนี้ 1-1 ใครจะได้2ก่อน นี่ ดีจ้า <laughs> ห้อง <laughs> เจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไร <laughs> ไม่กล้าสู้ มันคือตัวอะไรหมาเหรอ หมาทำไมมันน่ากลัวจังหน้าตาเหมือนหมามันไม่ค่อยนอนนะ แต่เป็นเขาเสพยามา <laughs> ตาแดง เบิร์บต้องการบังลัง เบิร์บต้องการบัง แบ่งก็ได้ <laughs> เออ ตา เบิร์บเอ็มเพลอร์ เมื่อกี้มีคนจะมาตีฟันผมโชคดีที่ผม เข้ามาดวลก่อน โอ้เขาตีผมครั้งเดียวเลือดผมหายไปครึ่งเลยเหรอ วู้ จี เออวะ ดูเหมือนคนนี้น่าจะแหลกอยู่ โอเค คลิปจบแค่นี้ดีกว่า พอดูเหมือน VIP ก็ไม่อยากจะดวลผม และเสมอกัน 1-1 ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ขอบคุณที่ดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะ บ๊ายบายพร้อม